สวัสดีครับเราเข้ามาสู่หลักสูตรพื้นฐานการสร้างเกมนะครับด้วย เอ ไอ ในฉบับที่เข้าใจง่ายนะครับผมก็บทเรียนนี้นะครับจะพาทุกคนไปรู้ว่ากระบวนการออกแบบเกมนะฮะก็คือ game design เนี่ยมันแตกต่างกับกระบวนการขั้นตอนอื่นยังไงและมันมีความสำคัญยังไงไปจนถึงไอ้ความรู้ที่เราต้องมีอยู่นะครับในเรื่องของการเริ่มต้นจะสร้างเกมเกมหนึ่งเนี่ยเราต้องมีความรู้เรื่องอะไรบ้างมีทักษะเรื่องอะไรบ้างนะครับอย่างง่ายๆเลยคือการเข้าถึงเรื่องของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ไปจนถึงการเข้าถึงตัวเว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วก็ตัวเทรนด์ใหม่ของโลกใบนี้ก็คือตัว Generative เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เชิงสร้างสรรค์นะครับที่จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยเรานะฮะในการที่เราจะออกแบบเอกสารนะครับ Game Design Document นะครับไปจนถึงตัวการออกแบบไอเดียต่างๆที่จะเป็นจุดตั้งต้นในการที่เราจะสามารถสร้างตัวเกม prototype ขึ้นมาให้คนอื่นได้เล่นได้และนี่ก็คือการทำตัวพื้นฐานการสร้างเกมด้วย เอ ไอ ครับทีนี้เราก็จะพาเข้าไปสู่ในบทเรียนนะฮะรูปแบบแรกก็คือเราจะเจออะไรบ้างนะครับขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์บัญญพล พูลสวัสดิ์นะครับหรืออาจารย์นุ้ยนะครับก็ปัจจุบันเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเดเดฟครับแล้วก็เป็นรองคณบดีที่วิทยาลัย Creative Design and Entertainment Technology มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับก็ทำหน้าที่ดูแลในหลักสูตรของการออกแบบเชิงโต้ตอบและการพัฒนาเกมเป็นต้นครับผมเรียนข้อนี้ได้อะไรครับก็หลักๆเลยนะฮะผู้เรียนก็จะได้พื้นฐานการออกแบบตัวเกมนะครับก็คือการออกแบบเกมนะการออกแบบเกมแตกต่างจากการออกแบบกราฟิกนะครับถ้าเกิดเรายังสับสนอยู่ว่าการออกแบบ graphic design กับการออกแบบ game design เนี่ยมันเหมือนกันไหมมันคนละเรื่องกันเลยนะครับผมอย่างที่บอกนะฮะการออกแบบกราฟิกก็คือการวาดรูปการสเก็ตภาพการทำ ทรี ดี การทำ sprite sheet การทำกราฟิก Visual Effect บางอย่างที่ตัวเกมจะนำไปใช้ครับนั่นคือมันเป็นสิ่งที่เราต้อง solid จากไอเดียแล้วแต่การเป็นนักออกแบบเกมหรือ game design เนี่ยบางครั้งอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะการวาดรูปเลยนะครับอาจจะหมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องมีทักษะด้านการวาดรูปหรืออาจจะวาดรูปไม่เป็นแต่เราสามารถดีไซน์ mechanism บางอย่างนะครับ mechanism ก็คือรูปแบบการจำลองกลไกการเล่นของมันให้เกิดความสนุกสนานนะฮะทำให้คนรู้สึกว่าอยากจะเล่นซ้ำไปซ้ำมาได้หลายๆรอบนะครับตรงนี้สองก็คือในหลักสูตรนี้อย่างที่บอกว่ามันจะมีพื้นฐานการสร้างเกมด้วย เอ ไอ ด้วยเนาะเราต้องพูดถึงการใช้ เอ ไอ ครับหรือ Generative เอ ไอ ตัวที่อยู่ในตลาดหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว DaVinci ChatGPT Gemini นะครับไปจนถึง Scenario เนี่ยสิ่งเหล่านี้ครับสามารถที่จะหยิบจับขึ้นมาสร้างตัวเกมได้นะครับอย่างแรกเลยที่เราจะใช้ก็คือการระดมไอเดียจาก เอ ไอ นั่นเองครับผมตัวนี้นะครับและสุดท้ายครับผมหลักสูตรนี้จะทำให้เราสามารถมีไอเดียในการออกแบบ prototype ของเกมนะฮะออกแบบตัว Game Design Document ที่ทั้งทีมต้องหยิบเจ้าเอกสารชุดนี้นะครับมาทำข้อตกลงกันว่าเกมของเราจะวางเป้าหมายที่อะไรเริ่มต้นที่อะไรและจบด้วยอะไรนะครับไปถึงการต่อยอดในการ ทำตัวรูปแบบของเกมที่เป็นตัว option ที่ดียิ่งขึ้นนะครับปรับจาก prototype กลายไปเป็นตัวงานเกมที่พร้อมที่จะเอาขึ้นสู่ตลาดได้นะครับตรงนี้แน่นอนครับรูปแบบทั้งหมดเหล่านี้จะพาเราไปเรียนรู้ว่าเราจะต้องเป็นนักการออกแบบเกมยังไงให้มันสนุกนะครับพื้นฐานความสนุกคืออะไรเราต้องเรียนรู้ framework อะไรบ้างนะไปจนถึงการใช้ เอ ไอ ในการทำไอเดียใหม่ๆนะครับการใช้ เอ ไอ ในการออกแบบกราฟิกเบื้องต้นเป็นเขาเรียกว่า placeholder หรือตัว mock up นะครับมาวางเป็น prototype และก็สามารถใช้ เอ ไอ ผ่านเบราว์เซอร์นะครับสร้างตัวเกม prototype ขึ้นมาหนึ่งเกมเพื่อที่เราจะได้เห็นภาพตรงกันทั้งทีมและสุดท้ายครับ prototype ตัวนี้จะสามารถทำให้เราต่อยอดกับทีมสร้างและพัฒนาเกมที่มันใหญ่ยิ่งขึ้นได้จากของเดิมที่เรามีอยู่ให้มันเป็น scale up ใหญ่โตขึ้นไปได้อีกกลุ่มผู้เรียนหลักที่เราจะแนะนำนะครับสำหรับหลักสูตรนี้ก็จะอยู่ที่เยาวชนนะฮะคืออาจจะเป็นเยาวชนช่วงประมาณมัธยมต้นนะฮะหรือมัธยมปลายไปจนถึงวัยรุ่นหรือคนที่สนใจในเรื่องของการพัฒนาเกมเลยตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีเป็นหลักเลยนะครับเป็นเป้าหมายหลักแต่ถามว่ามากกว่านี้สามารถเรียนรู้ได้ไหมการเรียนรู้เรียนรู้ได้ตลอดชีวิตครับผมสามารถได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นวัยไหนนะฮะหรืออาจจะเด็กกว่านี้ถ้ามีความเข้าใจและก็มีพื้นฐานในการใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็สามารถเรียนได้เช่นเดียวกันครับผมตรงนี้อาจจะเป็นกลุ่มผู้เรียนที่อาจจะไม่มีพื้นฐานในการเขียนโปรแกรมนะครับแต่ถ้ามีก็จะต่อยอดอะไรได้ดีขึ้นแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะปัจจุบันนะฮะเจ้าตัว Generative เอ ไอ เนี่ยมันสามารถแปลงนะครับ Natural Language ก็คือการใช้ภาษาธรรมชาติของเราเนี่ยให้กลายเป็นภาษา programming ได้ซึ่งตัวหลักสูตรนี้นะครับจะมีทั้ง prompt ภาษาอังกฤษและ prompt ภาษาไทยครับผม prompt ก็คือคำสั่งที่เราจะสั่งให้เจ้า เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ของเราทำงานได้นั่นเองครับผมสองก็คือเป็นบุคคลที่อยากจะสร้างเกมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับมีความฝันอยากจะออกแบบเกมนะฮะก็อยากจะสร้างเกมดูแต่ประเด็นคือเฮ้ยเราจะสร้างเกมแล้วความเป็นไปได้ที่อยู่ในภาพในหัวเราเนี่ยเวลามันออกมาเป็นเกมเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงและการอธิบายเนี่ยบางครั้งมันต้องใช้ prototype ในการอธิบายนะครับตรงนี้สามครับคนที่ชอบเล่นเกมครับผมวันนี้จากผู้เล่นเนี่ยวันหนึ่งก็รู้สึกว่าคนที่เล่นเกมบ่อยๆก็มักจะมีความฝันนะที่อยากจะสร้างเกมของเราเองเป็นเกมหนึ่งนะครับดังนั้นก็อาจจะเป็นการเหมือนกับว่าเฮ้ยวันนี้เล่นเกมมาเยอะมากแล้วอยากเอาไอเดียที่มันเป็นข้อดีนะครับหรือไปเอาจุดด้อยบางอย่างที่เห็นแล้วอยากจะแก้ไขมันเนี่ยมาผสมนะฮะมาผสมมาปรับปรุงเกิดเป็นเกมที่เราได้มีการออกแบบออกมาแล้วนั่นเองครับผมกลุ่มผู้เรียนรองนะครับที่เราจะเจออีกก็เป็นกลุ่มของนักศึกษาและคนทั่วไปที่บอกว่าบางครั้งนะครับนักศึกษาที่อยู่ในมหาวิทยาลัยที่ต้องการจะเพิ่มทักษะนะครับก็สามารถใช้แพลตฟอร์มตัวนี้นะครับเข้ามาเรียนรู้เหมือนเป็นสื่อการเรียนรู้เพิ่มเติมในหลักสูตรหรือในวิชาที่กำลังศึกษาอยู่นะครับไปจนถึงคนที่ทำงานและที่สนใจอยากจะเปลี่ยนสายงานนะฮะอยากจะลองเรียนรู้ทักษะใหม่ๆปรับทักษะใหม่ๆนี่ก็สามารถที่จะได้รับจากหลักสูตรนี้ครับอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มบุคคลทั่วไปครับที่อยากจะเรียนรู้ว่าเจ้าตัว Generative เอ ไอ Tool นะครับหรือปัญญาประดิษฐ์เชิงสร้างสรรค์ที่กำลังเป็นเทรนด์อยู่ทุกวันนี้เนี่ย นอกจากใช้ในเชิงของ Text Prompt สร้างรูปภาพสร้างวิดีโอแล้วเนี่ยมันสามารถเขียนโปรแกรมได้ไหมและการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันตอบโจทย์ในเรื่องการสร้างเกมได้ไหมนะครับก็ตัวนี้แหละฮะมันจะเป็นการบอกคำถามของคนกลุ่มนี้ได้เลยว่าอ่าทุกวันนี้เราสามารถใช้ เอ ไอ Generative เนี่ยสามารถสร้างเกมหนึ่งเกมได้ด้วยนะครับสำหรับพื้นฐานในการเริ่มต้นของหลักสูตรนี้นะครับจะประกอบไปด้วยพื้นฐานหลักๆสามเรื่องเลยแน่นอนว่ามันต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงานดังนั้นพื้นฐานการใช้งานคอมพิวเตอร์หรือเว็บเบราว์เซอร์นะครับเป็นสิ่งแรกที่ทุกคนต้องมีเลยนะฮะถ้าเปิดเว็บเป็นนะเชื่อมต่อบัญชี Gmail เป็นแล้วก็ล็อกอินผ่านตัวบัญชี Google บัญชี Facebook หรือบัญชีตัว TikTok GitHub อะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับถ้าสามารถใช้งานพื้นฐานได้ก็ไม่ต้องกลัวครับผมสองคือพื้นฐานในการสืบค้นข้อมูลครับ literacy ครับหรือตัว information literacy นะ digital literacy สิ่งเหล่านี้สำคัญครับเพราะเนื่องจากว่าแหล่งความรู้บางอย่างเนี่ยมันต้องใช้การค้นหาการค้นคว้าการวิจัยครับผมและการ research เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งในการสืบค้นข้อมูลครับการ research ก็คือการ re คือการทำซ้ำครับ search คือการค้นหาครับการ research คือการค้นหาซ้ำๆจนกว่าเราจะเข้าใจสิ่งนั้นได้ดีครับผมสามครับผมถ้าหากเป็นไปได้ครับเรามีพื้นฐานการเขียนโปรแกรมนะฮะถ้าเรามีพื้นฐานการเขียนโปรแกรมบางครั้ง เอ ไอ เนี่ยมันสามารถสร้างโค้ดนะครับสร้างชุดคำสั่งบางอย่างขึ้นมาให้เราหยิบนำไปใช้ในการสร้างเกมได้นะครับและเราต้องการจะ customize บางอย่างออกมาให้มันสั้นลงหรือยาวขึ้นหรือปรับแต่งให้มันดีขึ้นครับพื้นฐานการเขียนโปรแกรมจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือเราได้และทำให้เราต่อยอดไปได้ไกลครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนเริ่มต้นในคอร์สหลักสูตรนี้นะครับก็จะสามารถที่จะสร้างเกมได้หนึ่งเกมแหละมี prototype หนึ่งตัวแหละแต่ถ้าต้องการจะต่อยอดอีกถ้าไปฝึกนะครับฝึกการเขียนโปรแกรมพื้นฐานได้ฝึกการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นได้เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนจาก prototype ตัวนี้กลายเป็นเกมที่มีสเกลใหญ่ได้ดียิ่งขึ้นครับผมในข้อนี้จะได้เรียนอะไรบ้างนะครับในบทที่หนึ่งเราจะเจอกันก็คือ Game Design หนึ่งศูนย์หนึ่งครับหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยตัวนี้นะฮะเป็นการรู้ว่าการออกแบบเกมและอุตสาหกรรมเกมเนี่ยปัจจุบันมีภาพรวมนะครับ demography เป็นยังไงบ้างนะฮะตัวนี้สองนะครับเป็นการสร้าง inspiration และ ideation นะครับหรือการหาไอเดียนะครับเป็นการหาไอเดียเกมนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือตัวเราเองไปสืบค้นจาก data literacy จาก information literacy ต่างๆนะครับไปจนถึงการหยอดข้อมูลเหล่านี้ให้กับ Generative เอ ไอ ได้เรียนรู้แล้วก็มีการแนะนำอะไรบางอย่างมาให้เราได้ลองปรับแต่งดูนะครับก็จะเป็นการทำงานร่วมระหว่างตัวเราเองนะครับตัวเราเองกับองค์ความรู้ที่อยู่ในในตัวอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับแล้วก็ตัวเราเองกับ Generative เอ ไอ หรือเจ้าปัญญาประดิษฐ์ของเรานั่นเองในบทที่สามครับจะเป็น Game Design Essential ครับแน่นอนว่ามันจะมี framework บางตัวนะครับที่เป็นการ control อะไรบางอย่างทำให้เราจะต้องมีการทำงานให้อยู่ในกรอบการทำงานของเราเพื่อที่เราจะออกแบบสิ่งที่เรียกว่า Game Design Document หรือ GD ครับผมเพราะเจ้า GDD นี้ครับมันเป็นเหมือนหัวใจหลักสำคัญในการทำให้ ตัว Product หรือเกมของเรากับทีมของเราเนี่ยเข้าใจตรงกันทั้งทีม และทำให้เราสามารถทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับผมตัวนี้ Chapter สี่ครับผมเป็น From Idea to Game Plan ครับผมเป็นการแปลไอเดียที่อยู่ในเกมเนี่ยออกไปเป็นแผนการทำงาน หรือออกไปเป็น prototype ให้ดีที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องการใช้เครื่องมือเป็นหลักเลยนะฮะการใช้ตัวช่วย การทำให้เห็นภาพ การทำให้เห็น prototype การออกแบบ mechanic ในการเล่นครับ แล้วก็ทำยังไงที่เกมเนี่ยเราจะเล่นได้ซ้ำๆได้ไม่น่าเบื่อ สุดท้ายตัวที่ ห้า ครับจะเป็นเรื่องของการทำ prototype กับ testing ครับ ในเมื่อเรามีทุกอย่างครบหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกลไกของเกมนะครับ game design document ของเราแล้วนะครับ อาจจะมีชุดกราฟิกด้วย มีชุดคำสั่งด้วย เราหยอดลงไปให้กับแพลตฟอร์มตัวหนึ่งในการสร้างตัว prototype เกมเราแล้วเนี่ยมันก็มีการ play test ครับ การ play test คือการเล่นซ้ำๆครับ ถ้าเกมที่สนุกนะฮะมันต้องเล่นซ้ำๆได้นะครับ ไม่เบื่อนะฮะแต่ถ้าเกิดเกมเราเล่นครั้งเดียวแล้วจบแล้วไม่เล่นอีกแล้วนะครับนั่นหมายความว่าเกมเรายังไม่สนุกพอนั่นเองครับผมหากเรารู้แล้วว่า ห้า ข้อนี้เป็นหัวใจสำคัญในการที่เราจะเจอในหลักสูตรนี้นะครับ แน่นอนว่าเดี๋ยวเราเตรียมพร้อมมาเลยครับว่าบทเรียนถัดไปนั่นคืออะไรตื่นเต้นแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วง